สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่พระธาตุเรืองรองกันนะครับ พระธาตุเรืองรองนะครับ ลักษณะเป็นพระธาตุศิลปะแบบพื้นบ้านนะครับ สถานที่ตั้งอยู่ที่วัดบ้านสร้างตำบลย่าป้องอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยมีประวัติความเป็นมาก่อนที่จะสร้างเป็นพระธาตุเรืองรองนะครับ เดิมวัดบ้านสร้างได้เริ่มการก่อสร้างเมื่อปีพศ สองห้าหนึ่งหนึ่ง โดยหลวงปู่ธรรมาพิทักษา ซึ่งหลวงปู่เป็นชาวบ้านบ้านสร้างเรืองนะครับ โดยกำเนิดและต่อมาได้รับพระราชทาน วิสุงขามะสีมา ความหมายก็คือเป็นเขตที่พระเจ้าแผ่นดินของไทย พระราชทานแก่พระสงฆ์ เป็นการเฉพาะนะครับ เพื่อใช้สร้างอุโบสถ โดยประกาศเป็นพระราชโองการ ถือว่าเป็นวัดที่ถูกต้อง และมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะครับ และต่อมาเมื่อปีพศ สองห้าสองศูนย์ นะครับหลวงปู่ธรรมาพิทักษาได้เห็นว่าในภูมิภาคอีสานใต้นะครับ ยังไม่มีพระธาตุให้ชาวบ้านสักการะบูชา จึงได้เริ่มสร้างพระธาตุขึ้นเมื่อปีพศ สองห้าสองห้า โดยองค์พระธาตุเรืองรองประกอบไปด้วยศิลปะพื้นบ้านสี่เผ่าได้แก่สวย เขมร ลาว เยอ มีความสูง สี่สิบเก้า เมตร ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านละ สามสิบ เมตรนะครับ โดยออกแบบเป็น หก ชั้น ชั้นที่หนึ่งนะครับ ได้จัดแสดงเป็นนิทรรศการนิทานพื้นบ้าน ความเป็นมาต่างๆของ ยี่สิบสอง ครอง สิบสี่ ชั้นที่สอง ได้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน สี่เผ่า คือ สวย เขมร ลาว เยอ ชั้นที่สาม จัดแสดงเป็นวัตถุโบราณ เครื่องมือทำมาหากินของชาวบ้านในอดีตนะครับ ชั้นที่สี่ ได้จัดเป็นจุดพักผ่อน ชั้นที่ห้านะครับ ได้จัดเป็นที่ปฏิบัติธรรม และสามารถนั่งสมาธิได้นะครับ และชั้นที่หก ชั้นสุดท้าย เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมเกศาธาตุหรือเส้นผมของพระอรหันต์นั่นเองครับ โดยบริเวณโดยรอบของพระธาตุมีการตกแต่งพื้นที่ โดยมีการสร้างแบบจำลอง ปูนปั้นปริศนาธรรม และจำลองประเพณี พิธีกรรมสำคัญของชาวอีสานและเรื่องราวการทำความดี และอีกหลายจุดที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะหลงรักจังหวัดศรีสะเกษ และอยากไปเที่ยวอีก และสถานที่เที่ยวภายในจังหวัดศรีสะเกษนี้ยังมีอีกมากมายนะครับ ในคลิปต่อไปนั้นจะเป็นสถานที่เที่ยวที่ไหน ก็สามารถกดติดตามได้ภายในช่องของเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรุ่งเรือง แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ